พี่คะพี่คะอยากจัดฟันรอบสองค่ะต้องทำอะไรบ้างคะ
ได้เลยครับผมแวะเข้ามาที่ Ortho Smile Clinic โคราชกันนะครับเรามีทันตแพทย์เฉพาะทางที่ดูแลเรื่องของการจัดฟันโดยตรงคอยให้บริการอยู่แล้วครับ อันดับแรกนะครับสำหรับการที่จะเริ่มการจัดฟันใหม่นะครับเข้ามาพบทันตแพทย์เฉพาะทางด้านการจัดฟันนะครับคนที่สองครับหากคนไข้พร้อมนะฮะสามารถเคลียร์ช่องปากได้เลยนะครับเช่นการขูดหินปูนอุดฟันพีนปากเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็พิจารณาเรื่องของการติดเครื่องมือจัดฟันได้เลยครับ
อันนี้จัดฟันรอบสองของหนูแล้วอะค่ะหนูกลัวมันพังอ่ะมีอะไรแนะนำไหมคะว่ามันจะไม่พังจริง
ครับ อ๋อ ครับผมตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับอันดับแรกเลยนะฮะเราจัดโดยทันตแพทย์เฉพาะทางอยู่แล้วนะครับตัวที่สองครับหากคนไข้มีวินัยในการพบทันตแพทย์ตามรอบที่คุณหมอนัดนะครับแล้วก็ใส่เครื่องมือคงสภาพฟันหลังจากที่มีการจัดฟันจบเรียบร้อยไม่ต้องกังวลแน่นอนครับจบออกมาสวยทุกเคสครับสำหรับการจัดฟันที่เหมาะสมนะครับสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของทันตแพทย์เฉพาะทางด้านการจัดฟันนะครับส่วนที่สองครับเรื่องของราคาที่เหมาะสมในการจัดฟันครับกลุ่มที่สามครับเรื่องของการติดตามการจัดฟันอย่างต่อเนื่องต้องเข้ารับบริการอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการติดตามจากทางคลินิกเพิ่มเติมด้วยนะครับและข้อสุดท้ายนะครับห้ามนะครับจัดฟันแฟชั่นโดยเด็ดขาดเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจัดฟันนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบแรกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองนะครับแนะนำที่ Ortho Smile Clinic โคราชนะครับแวะวางใจให้เราดูแลสุขภาพช่องปากของคุณนะครับ